ครับผมอันนี้ครอบครัวนี้มาทำอะไรตรงนี้ฮะเนี่ย มูตา มูตา
มันมีขาดอยู่เดียว อยู่หลังบ้านพี่ชิน
มูตาทำอะไรครับ
เก็บไม้
เอาไปใช้ลูก ไอ้นี่ครับมัน โอ้ นั่นซอยพอวันนี้ไหม ไว้คนหน่อย
เอาเก็บไปเก็บ
เก็บเร็วเก็บเร็ว โอ้ยเดี๋ยว ว้าย ครับผมอันนี้ก็เป็น ช่องเมเดเอ้ยไม่ใช่ช่องดีเด ดีเดดีเดชาแนลช่องไม่เห็นหน้าบ้านมาเห็นหน้าบ้านเมเด ก็นั่นแหละครับนี่ พี่เน่งเมเดก็อยู่บ้านนะครับวันนี้เราไม่ได้ไปไหนนะครับคลิปกับบ่ค่อยมีนะครับผม เราก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำไปแนวทางไหนเหมือนกัน อันนี้ครับมาเรามาดู วิถีชีวิตของดีเดนะครับ นี่แหละครับผมมันต้อง
ที่ เทศบาล
จาก ช่อง YouTube นะครับผมที่แบบว่าไม่ค่อยมีรายได้เขาก็นี่แหละครับมันต้องเอาเสาๆนะครับเขาต้องเฮ็ดเสาๆเขาบ่ต้องเฮ็ดตลก <laughs> ต้องเอาวิถีชีวิตแบบเสาๆดราม่าหลายๆเสาเสาเสาเฮ้ยเสาเสาครับ นี่ครับอันนี้ต้องทำทุกอย่างนะครับผมใครจ้างใครวานครับผมช่องดีเดย์นะครับก็เขาก็ มาทำให้นะครับ <coughs> นี่ครับอันนี้ก็เป็นการไหว้วานของพี่กินะครับผม ส่วนจะไหว้วานฟรีหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับผมแต่ดีเดย์เขาก็ทำนะครับเพื่อให้มีรายได้ให้กับโน่นนะครับไอตัวเล็กโน่นนั่งอยู่โน่นนะ <laughs> เขาดึงดราม่าหลายๆดึงดราม่าหลายๆแล้วเศร้าๆเศร้าๆซอยผมเนี่ยครับเบิ่งผมเนี่ยวางสิ <laughs> มันเศร้าตรงไหนวะ <laughs> เศร้าตรงไหนครับ <coughs> นี่แหละครับผมเป็น นะครับเป็น วิถีชีวิตยูทูบเบอร์ที่นี่นะครับผมอันไหนที่แบบว่ามันสามารถทำรายได้ได้อะไรนะครับผมอย่างสำหรับผมนะครับสำหรับผมกับน้องสองคนนี้ผมก็นะครับก็ช่วยเหลือกันนะครับช่วยเหลือกันนะครับน้องก็มาทำที่บ้านให้ดูแลให้เวลาที่ผมไม่อยู่นะครับ <coughs> เป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งที่ทำเพื่อไอ้ตัวเล็กนะครับ <laughs> ฝากไว้ด้วยครับฝากติดตามนะครับตอนนี้กำลังสิขึ้นมาแล้วครับคนขอดหอดหมื่นแล้วครับผมติดตามหอดหมื่นยอดวิวเท่าไหร่ครับ200
ยอดวิวไลฟ์สุดกับโอ้กับหมื่นเลยเนาะ
<laughs> อู้แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับดีใจด้วยนะครับผมดีใจด้วยกับสำหรับช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับอันนี้เขาก็พากันทำนะ <coughs> เขาก็นั่นแหละครับผมนะ วิถีชีวิต ก็ต้องดิ้นรนครับเพราะว่า มุ่งมั่นตั้งใจที่จะมาทำมาอยู่ใกล้ลุงมาพึ่ง บารมีลุงเอาง่ายๆก็คือมาพึ่งใบบุญลุงนั่นนะครับมาเกาะกระแส มาพึ่งกระแสของลุงนะครับผมเพื่อในการ หา เลี้ยงชีพตัวเองนั่นแหละครับนะครับเบิ้งแบบครับผมเบิ้งวิถีชีวิตเบิ้งครับเป็นแต่เลียโตนเลียโตน <laughs> อย่าขำไหมล่ะเสาเฮ็ดหน้าเสาไว้ <laughs> ถ้าต้องดึงดราม่าเขาไว้ถ้าต้องดึงดราม่าเขาไว้ เรียกแค่นั้นสงสารนะครับฝากนะครับฝากอีกช่องหนึ่งนะครับผมที่เป็น เขาก็มาทำ YouTube ทั้งครอบครัวนะครับ ยอมที่ว่า งานประจำ <coughs> เพื่อที่คิดว่าจะหารายได้จาก YouTube นะครับก็ฝากอีกช่องหนึ่งนะครับเด้อ นะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับผม
ไงน้อง
เอาไงง่องไงง่องเอาคาดอย่าเอาไปกวาดคาดค่อยๆ ฝุ่นไงง่องแล้วโอ้ยเนาะไงกุบมวนหมอกนะครับกี่ฝุ่น <laughs>
แห้งหลายแห้งหลาย
นะครับ เอาใส่เงาทั้งผุนน้ำแม่ผุนนะเงานั่นนะเงาเงาต้นใหญ่ๆฮะนะ
บอกว่ามันตัดได้อยู่เวลาเขาสะบัดอันนั้นไหมสะบัดอันใบนั้นมันก็สิ
ใส่ก็เอาใส่ไปเลยแหละ
เออ บ่ซั่นเอาเข้าไปนะ มันถึงใบไม้กบมันก็ตายไปแล้วเลยนะ
เอาวะ
เนาะ
แต่ว่าต้องรดน้ำประจำเนี่ยบัดนี้เพื่อให้มันใบมันเน่า
แม่น
ครับผม นี่ครับเขาก็มาดูแล ทำความสะอาดทำเพื่ออะไรที่มันสวยงามครับ อันนี้คือเป็นช่องหนึ่งนะครับที่ไม่เกี่ยงงานนะครับผมใครที่อยากจะให้ทำอะไรช่วยทำอะไรนะครับผมส่วนเรานั้นก็บางช่องก็มีน้ำใจเขาก็ให้กัน นะครับไม่ว่าจะเป็นยอดวิวไม่ว่าจะเป็นค่า สินน้ำใจนะครับผม นะครับสำหรับชิดนั้นใช้ฟรีตลอดครับ <laughs> ชิดไม่เคยให้ครับ <laughs> อันนี้ก็จะคือล้างรถให้เนี่ยผมยังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับเพราะว่าผมก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้บอกนะครับล้างเองแล้วไปครับผมไม่เคยจ่ายตังค์นะครับผมสำหรับสองคนนี้ <laughs> แต่มันก็พากันมาทำนะครับไอ้สองคนนี้ครับผมเนี่ยครับ เอานี่ครับเบิ้งครับเบิ้งเขาจะลำบากขนาดไหนครับยูทูบเบอร์หน้าบ้านลุงครับผม นี่ครับการที่เรานะครับมาอยู่ที่นี่แล้วก็ต้องทำทุกอย่าง นะครับ ทำทุกอย่างเพื่อ ให้มีรายได้ เพื่อให้มียอดวิว เพื่อ ให้มีอยู่มีกิน นะครับ เนาะเพิ่นเฮ็ดทุกอย่างครับ เนี่ยเป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับ ที่อยากให้ติดตามนะครับ อยากให้กดติดตามนำนะครับเด้อฝากเพิ่นแหน่นะครับ แต่อย่าจะไปกดยกเลิกข่อยเด้มาติดตามดีเดย์แทนอย่าเด้ <laughs> ข่อยสิไล่หนีเด้ <coughs> เดี๋ยวสิไปใส่ดนตรีเศร้าๆ <laughs> ชีวิต เออ อันนี้ที่ทำก็เพราะ คือให้มันสะอาดสะอ้านดู สวยงามนะครับ จากที่กองไม้กองใหญ่ๆ นะครับ เราต้องเฮ็ดให้สวยๆงามๆได้ครับเด้อต้องดูแลรักษานะครับ ผมอันนี้เป็นช่องหนึ่ง นะครับ ที่ซอยเห็ดนะครับ ฮะ แม่นครับผม จังนั้นก็จุดไฟเผาบึ้มตัวนี้มันสูนมาก <laughs> กองไว้กองไว้มือแรงมากมันจะจุดไฟเผาดิ <laughs> อ้อมๆนะ อ้อมๆ เออ ต้นเนี่ยที่มีบ้านอยู่เนี่ยมันบริกรีดแล้ว20กว่าต้น เนี่ยยกพวกต้นข้างๆบ้านพวกข่อยเนี่ยเพิ่นบริกรีดจักต้นเนี่ย นี่ครับก็เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับที่แบบว่าทำอะไรเพื่อส่วนรวมตลอดนะครับ เพื่อหมู่บ้านยูทูบเบอร์อันนี้ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับผมก็เป็นช่องหนึ่งนะครับ ที่ทางพี่ๆหลาย ๆ ช่องที่ไววานนะครับ ก็ เขาก็มาทำให้ตลอดนะครับผมสำหรับผมเขาทำให้ฟรีครับ <laughs> ผมไม่เคยจ่ายตังค์ครับ นะครับ เอ้ยจะเลือกได้ดิเด้อ
ครับผม
ไอ้หญ้าต้นงามๆอย่าไปตัดมันเด้
อันไหน
ตัดแต่หญ้าข้างล่างนี่เห็นบ่ต้นดอกงามๆอ่ะ
อ๋อ
เออ
อันดอก
เอาไว้โชว์ก่อน
ดอกหญ้าพันธุ์นี่บ่ต้องตัดมัน
เออ เนี่ยตัดแต่แบบหญ้าที่มันอยู่ในคลอง
ครับผม โอเคครับ
กับข้างต้นไม้ ครับ โอเคครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากด้วยครับช่องดีเดย์ ดีเดย์ยังก่อน
ดีเดย์ชาแนลครับ
อ๋อตินึกว่าดีเดย์ family นะครับเสร็จแล้วเขาจะก็ฮดน้ำครับผมนะเออ เอาหันหน้ามา ว่า